สวัสดีค่ะ นักร้องชาวอินโดนีเซียอเมริกันเปิดเผยช่วงเวลาที่ได้ร่วมงานกับลิซ่าและพูดถึงการปฏิบัติของลิซ่าต่อทีมงาน คลิปนี้แอดเอาการสัมภาษณ์ของคุณ Lullaboy ค่ะ ซึ่งมีชื่อจริงว่าเบอร์นาด ไดนาต้า นักร้องนักแต่งเพลงชาวอินโดนีเซียอเมริกันที่ได้ออกซิงเกิลที่ประเทศสิงคโปร์ โดยเขามีประสบการณ์ที่น่าจดจำมากมายกับศิลปินภายในค่าย วาย จี Entertainment เขาเล่าย้อนกลับไปค่ะเมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะ ที่เขาเดินทางไปยังประเทศเกาหลีใต้ เพื่อฝึกงานค่ะ เป็นเวลา สาม เดือนครึ่งกับทาง วาย จี เขาเปิดเผยว่าเขาต้องไป hang out กับน้องลิซ่าหนึ่งวัน และช่วยเหลือเธอในงานอีเวนต์หนึ่ง ซึ่งก็คืองานอีเวนต์ทาง Shopee ค่ะ ที่จัดขึ้นจาการ์ตาอินโดนีเซียในวันที่ สิบ เดือนสิงหาคม สองพันสิบแปด เขาบอกว่าเธอเป็นคนน่ารักและเป็นกันเอง มีความเป็นมิตรและปฏิบัติต่อทีมงานของเธอได้ดีมาก ผมได้เจอ Blackpink คนอื่นๆด้วยเช่นกัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากสำหรับผม นอกจากนี้นะคะ เขายังได้รับคำแนะนำที่น่ายินดีจากพี่แดงซองบิ๊กแบงอีกด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าใครที่ได้ร่วมงานกับน้องมักจะมีความรับรู้ถึงความน่ารักความสดใสและความแสนดีของน้องกันทั้งนั้นนะคะ น้องอยู่ใกล้ใครก็พาคนรอบข้างมีความสุขไปด้วยหมด น้องเป็นพลังบวกของคนรอบข้างจริงๆเลยค่ะ และนี่ค่ะก็คือความน่ารักแสนดีของน้องลิซ่าที่แอดเอามาฝากให้ได้รับชมกันนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า